ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวพร้อมคำนิยามสามคำให้แฟนไทยได้รู้จักมากขึ้นค่ะ请老师用泰语自我介绍，包括用三个形容词来形容一下自己。
สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อเอสเตอร์ยินดีที่ได้รู้จักค่ะชาลังทุกคนจุ๊บจุ๊บ
泰国哪些城市最喜欢哪个地方？
来过泰国很多次啊，之前呢曼谷也来过，还有苏梅岛，还有普吉岛，都是挺多的。我最喜欢去海岛海钓。
เคยมาไทยหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาทำงานที่นี่ แล้วก็เคยไป กรุงเทพ เคยไปกรุงเทพ เคยไปเกาะสมุย เคยไปภูเก็ตชอบที่ที่มันเป็นทะเลเป็น beach เป็นทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
谢谢，ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเชิญชวนแฟนๆชาวไทยให้ดู Love Game in the Eastern Fantasy ทาง WeTV หน่อยค่ะ最后一个问题，老师可以跟大家留言一下，你最新的剧在腾讯是怎么看的，怎么关注了？
就是上 WeTV，然后点开那个大屏，就是有我的新剧。如果没有大屏的话，我今天就晚上就去找他们。
เขาบอกว่าก็ง่ายๆเลยเปิด WeTV จะเห็นภาพโปสเตอร์โปรโมทซีรีส์ตอนนี้ดารารักนิรันดร์เลย ถ้าเกิดว่าไม่เห็นเดี๋ยวเขาจะไปฟ้อง WeTV ว่าทำไมไม่มี ทุกคนอย่าลืมติดตามบนแพลตฟอร์ม WeTV นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะก๊อตจินะคะขออนุญาตนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะเมื่อสักครู่หลายๆท่านนะคะอยู่บริเวณด้านล่างได้เจอน้องไหมคะได้เจอน้องหรือยัง เจอแล้วแบบว่า เห็นได้เต็มเต็มตาไหมทุกคน เต็มตายังไม่เต็มตาบางคนบอกว่าเห็นเต็มตาบางคนบอกว่ายังไม่เต็มตาแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักค่ะเราจะได้เห็นน้องนะคะอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะเต็มเต็มตานะคะสามารถนะคะถ่ายภาพนะคะถ่ายวิดีโออะไรก็ได้นะคะเก็บไว้เป็นภาพความประทับใจได้สำหรับในวันนี้นะคะเห็นกันแบบเต็มอิ่มฉ่ำๆแน่นอน ขอเสียงปรบมือต้อนรับซินซินค่ะ
喂，สวัสดีค่ะทุกคนฉัน是 S 的ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Thailand fans น่ารักมาก
โอ้ย น้องพูดไทยได้ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องใช้ล่ามแล้วนะคะ
Thank you.
Thank you ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 你好你好
สวัสดีค่ะ 你好你好
你好我会一点中文的
哦，好厉害。
<laughs> 但是今天也有翻译人，没有关系นะคะอ่ะในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ เรียนเชิญนะคะ คุณกนกพรปรัชญาเศรษฐ์ค่ะ ผู้จัดการ WeTV ประจำประเทศไทยนะคะ ขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับน้องซินซิน และกล่าวทักทายทุกท่านค่ะ เรียนเชิญคุณกนกพรค่ะ ขออนุญาตทางด้านนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกนกพร สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวแทนของ WeTV ก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับคุณเอสเธอร์นะคะที่วันนี้ได้มารับตำแหน่งในฐานะของ
รบกวน
WeTV Global Ambassador นะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณเอสเธอร์จะได้มา ทำ First Fan Meeting กับแฟนๆชาวไทยนะคะก็หวังว่าวันนี้ก็จะได้มีประสบการณ์ที่ดีร่วมกันนะคะมีความสุขแล้วก็ได้รับ เรียกว่าประสบการณ์กับแฟนๆแล้วหวังว่าจะได้มีประสบการณ์อื่นๆในประเทศไทยเพิ่มนะคะอยากให้มาบ่อยๆนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆของเอสเธอร์นะคะแล้วก็กลุ่มผู้ใช้งานของ WeTV ทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้นะคะแล้วก็อยากจะขอฝากซีรีส์ของน้องไว้ด้วยนะคะว่าตอนนี้กำลัง on air อยู่แล้วก็กำลังเข้มข้นมากๆเลยก็คือ Love Game in Eastern Fantasy หรือว่าดารารักนิรันดร์นะคะดูกันเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาดูให้น้องๆให้เอสเธอร์นะคะมีความปังมากไปกว่าเดิมอีกนะคะแล้วก็เขาจะได้อยู่กับเรานานๆนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ enjoy กับอีเวนต์ในวันนี้มีความสุขร่วมกันกับเอสเธอร์ค่ะในฐานะของตัวแทนของ WeTV ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกนกพรค่ะ
Thank you.
ที่ทำให้เราได้มีโอกาสนะคะมาพบกับน้องซินซินในวันนี้นะคะ เป็นงานแฟนมีตที่ใกล้ชิดสุดค่ะ ค่ะ
高启，
对的对的
你的名字高启
对的ก๊อตจิ对
啊，高启，
有中文名字我叫温成友
温成友，
对ค่ะคือบอกน้องไปว่ามีชื่อภาษาไทยค่ะ ชื่อเวินเฉิงโหย่แต่ว่าพอดีไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะเวินเฉิงโหย่เป็นชื่อผู้ชายนะคะ ค่ะใช่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ没有关系可以叫我小温还是
小温
对的还是英语วันนี้ตั้งชื่อภาษาอังกฤษวันแรกดีกว่านะคะ ขออนุญาตชื่อเวนดี้ดีกว่าค่ะ
，Wendy，小温中文很好啊，说的，
อ่ะ谢谢哪里了
学了几年啦？
学了4年了
4 年了哦。
对对，在大学学了4年的中文
那我也要好好学泰语，下次跟你用泰语交流。
โอเค 好的
哈哈哈哈哈。
ค่ะน้องบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรียนภาษาไทยดีกว่าจะได้มาใช้ภาษาไทยพูดคุยกับพวกเราเนาะนะคะจ้าแต่อยากให้กอจิพูดจีนมากกว่านี้นะคะอาจจะพูดไม่ได้แล้วนะคะค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะคุยกับน้องขออนุญาตเรียกน้องว่าซินซินนะได้ไหม ได้นะคะ
欣欣或者 Esther 都可以，Call me Esther。
ค่ะ ค่ะ อื ม
Esther，thank you。
โอเคโอเคนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการได้เป็น Global Ambassador กับ WeTV ในครั้งนี้ค่ะ
嗯，非常的荣幸是首先的，然后呢，就觉得其实很少跟我的粉丝朋友们能够那么近距离的接触，就希望大家今天我们也不用太紧张，然后就是很开心、很欢乐的一个氛围，跟追我们有夜星河剧一样的感觉吧。好，泰国的粉丝们要翻译一下吧。
啊，都懂了吗？他说什么的？都会中文了吗？
不行，他不懂，你看他一脸茫然。
<laughs> OK OK，翻译吧，翻译吧。
พี่เอสเตอร์บอกว่ามีคนไม่เข้าใจดูหน้าสิยังงงๆอยู่เลยเมื่อกี้พี่เอสเตอร์ก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆเพราะว่าหาโอกาสยากมากๆที่จะได้มาเจอแฟนคลับใกล้ชิดขนาดนี้
เออค่ะ ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นครั้งนี้อยากให้ทุกคน enjoy กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องขี้เขินอยากจะทำอะไรอยากจะคุยอะไรกันก็คือคุยกับพี่เอสเตอร์ได้เลยแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานล่าสุดนะคะดารารักนิรันดร์ของพี่เอสเตอร์บนแพลตฟอร์ม
ค่ะ
Tencent ด้วยค่ะ
ได้ค่ะขออนุญาตถามน้องน้องเคยมาประเทศไทยไหมคะ
来过超级多次，
อ๋อ
มาหลายครั้งแล้ว
很多次。
มาหลายครั้งมากๆแล้วนะคะน้องบอกว่ามาหลายครั้งมากแล้วแต่ว่าครั้งนี้ค่ะได้มาเป็น First Fan Meeting in Bangkok ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้าง
对，就是非常开心啊！就是第一次以明星的身份， <laughs> 来到曼谷，然后和那么多泰国的小石榴还有中国小石榴们见面，那个感觉肯定是不一样的。
เป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางมาทำงาน
我今天闪耀全泰了吗？ <laughs> 谢谢大家。
ก็คือรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เจอทัพทีมไทยซึ่งเป็นชื่อฐานแฟนคลับของพี่หยีซูซินแล้วก็ดีใจมากๆที่เกิดกิจกรรมครั้งนี้ในวันนี้ขึ้นแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ
ค่ะ ค่ะ
enjoy นะคะ
ค่ะ อุ๊ยทุกคนพวกเราคือทับทิมไทยอย่างงี้ใช่ไหมคะขออนุญาตตั้งชื่อใหม่ดีกว่าเป็นอาหารไทยที่มันน่ารักๆเป็นแบบอาหารที่เป็นของหวานเราเป็นทับทิมกรอบดีไหมทุกคนไม่ดีเนาะไม่ดีดีกว่านะคะ อา
哦，要把它换掉，那叫他，要不然他们叫石榴糯米饭，也不能叫石榴。
ค่ะ
คือจะทำเป็นทับทิมกรอบข้าวเหนียวเหรอคะหรือว่าอะไร
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวหลังบ้านเดี๋ยวเปิดรูปให้น้องดูดีกว่านะคะเราเป็นทับทิมไทยกันดีกว่านะคะวันนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะ
好的，好的。
好的好的นะคะการมาครั้งนี้ค่ะมาถือว่ามาทำงานด้วยนะคะมีความประทับใจอย่างไรบ้างเอ่ย
嗯，就觉得泰国的粉丝们都特别特别的热情，从机场开始啊，他们就一直对我说可爱可爱，然后我都听懂了，但我跟他们说什么，他们好像听不太懂。 <laughs>
รู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะตั้งแต่สนามบินแล้วที่แฟนๆไปให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ชมเขาตลอดเลยว่า可爱可爱แปลว่าน่ารักน่ารักแต่ว่าพอพี่เอสเตอร์พูดตอบกลับกับแฟนๆชาวไทยก็เหมือนฟังเขาไม่รู้เรื่องก็เลยงงๆไม่แน่ใจว่าแฟนๆเข้าใจเขาหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าซินซินพูดอย่างเงี้ยเราต้องทำเหมือนว่าให้กำลังใจน้องสุดๆไปเลยว่าเราเข้าใจว่าน้องพูดว่าอะไรถ้าน้องพูดนะคะเราต้องพยักหน้าแล้วก็ยิ้มรับนะคะแล้วก็ตอบว่า 好好好这样可以吗
可以啊，是现在要演一下吗？
อืม โอเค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 อืม
แสดงตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะลองดูแล้วกันเนาะลองดูแล้วกันค่ะโอเค one two three
那你们觉得主持人漂亮吗？
อ่า
我呢？我呢？那他呢？照片拍的好吗？哦，谢谢。
多谢你们啦นะคะ
讲一个小时。
อืมค่ะน่ารัก
เตอร์ก็แซวว่าไหนลอง
อืม
test กันหน่อยว่าฟังรู้เรื่องจริงหรือเปล่า
อืม
นี่พี่กอจีสวยไหมสวยมาก
ค่ะ เออ
แล้วฉันล่ะพี่เอสเตอร์ล่ะ แล้วล่ามล่ะ แล้วภาพรูปนี้ล่ะสวยไหม
ค่ะ ค่ะนะคะ โอเคงั้นขออนุญาตเป็น3ลำดับแรกเลยค่ะโอเค没有关系
不玩了，
啊不
这么随意的吗？
第一第二第三第三位โอเคนะคะสามค่ะ
好好好。苏美娜，苏米娜，
ซูมีนา ตา ท่านต่อไปชื่อว่าอะไรคะ คุณแพมค่ะคุณแพมแพม
แพมค่ะ แพม
对ค่ะ